ถึงตาคุณแบนแล้ว
โอ้ชิบหายแล้ว support roaming กู ว้าวห้ามใช้ อ่ะก็ได้แกลนแกลก อาญา ว้าว เอาอะไรดีอ่ะเออเดี๋ยวปัญหา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ต้องดูว่าแต่ละตัวแม่งจะเอาอะไรมา ชิบหายกันตลอดทั้งหน้างานและหลังงานนะผู้ชมครับ อย่างเชี่ยมเลย มา
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ฮายาเตะไม่เลือกเลยเหรอ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สลิมอ้าวชิบหายแล้ว เทรนอ้าวอ้าว อ้าว ฟาร์มหนึ่ง carry หนึ่ง กูต้องการไบโอใช่ไหม วูคองอ้าวไม่เอาเตะเหรอ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เอาละเอาละ เอาละ มึง อย่าบอกนะว่ากูต้องใช้ตัวนั้นน่ะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ยี่อ้าวชี้หาละชี้หาละ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
คิกซี่ พ่ออย่างนั้นแล้ว ไอสัตว์มีตัวเดียวแล้วดอลล่าไปเลยสัตว์
เหลืออีกสิบวินาที
รับตีนพะยาค่ะ ใช่ครับรับตีนฮะ <laughs> ดาวเบนไปก่อนเลย เดี๋ยวแม่งมีปัญหากับกูอีก มา ว้าว ว้าว ไรไรไรฟาร์มอ่ะ อ่าโอเคโอเค ได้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 เลยได้เลย เฮ้ยมึง ก็ระวังด้วยละกันวูคองเฮ้ยเดี๋ยวนะ วูคองชิคเก้นวีอ่ะใช่เหรอ ใช่วะ อ่ะมาดูแล้วกันมาเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าจะตัวจริงหรือเปล่า
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
อ่ะโอเคก็สวัสดีทุกคนทุกคนด้วยครับผม พบกับ RoV กูไปกันละ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะเลย
เนี่ยอยู่ในน้ำ <laughs> เยอะเลยอะไร อะไรอะไรอะไร อะไรอ่ะ กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล เดี๋ยวกลับมาหานะ
คุณทะเล จ้า อะไรอ่ะ เพื่อ
ไว้เจอกันใหม่
เพื่อจะไปไหนกันเหรอ
เดี๋ยวกลับมาหานะ
จะไปไหมคุณทะเลสาดน้ำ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 ไปสาดน้ำไปสาดน้ำไปพี่
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
สาดไป
เดี๋ยวกลับมาหานะ
สาดนะ อร่อยนะ หิวน้ำไหมล่ะอร่อยจังเลย
อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะเลย
ใช่เลย อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะเลยเอาไปอาสาดน้ำสาดน้ำสาดน้ำ
ทำไมทุกครั้งที่ขึ้นมาบนบกพวกแมวต้องวิ่งไล่ฉันตลอดเลยเนี่ย
ใช่ วิ่งไล่กูทำไมเนี่ย
เย้ขึ้นฝั่งสำเร็จ
ระวัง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 
Blood.
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้ว ใจเย็นมานี่ก่อนเอ้ยมาสามทางเลยเอาเอามามา
แปลงร่างได้เลย
มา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  โอ้มาสี่ มาสี่
จะมาเกยฝั่งแบบนี้ไม่ได้นะ
จะมาเคยฟังแบบนี้ไม่ได้นะ
Been defeated.
เอาละ
เย้ขึ้นฝั่งสำเร็จ
ได้เวลา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาจริงแล้ว อืมมาสี่ มากันสี่ อ่ะมากันสี่มามามา
Slayer have appeared.
มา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 
เฮ้ย ทำไมทุกครั้งที่ขึ้นมาบนบกพวกแมวต้องวิ่งไล่ฉันตลอดเลยเนี่ย
ใช่ มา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 
สบายกว่าเยอะเลย
มา สบายกว่าเยอะเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สบายกว่าเยอะเลยสัตว์
รอจนฉันแปลงร่างได้เลย
ระวังด้วยนะ
รอจนฉันแปลงร่างได้เลย
มึงจะลอยกูเหรอถอยก่อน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 
ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล
ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล ไว้กลับมาหานะไอ้สัตว์เอ้ย
ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล เดี๋ยวกลับมาหานะ
อีสัตว์เอ้ย ลุยเลยไปไปไปตีบตีบตีบนั่นแหละตีบ
Defeated.
ความตีบ
An enemy has been defeated.
ขึ้นฝั่งสำเร็จ
เป็นความสำเร็จ กลับก่อนนะอ่ะไม่ปรับกูไปกลับดีกว่า เดี๋ยวมีปัญหาต่อ
ขึ้นฝั่งสำเร็จ
ปังปัง
An enemy has been defeated.
ปัง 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 เอาฮิวก่อนเอาฮิวก่อนเพื่อน เป็นความสำเร็จ
ฉันแปลงร่างได้เลย
ได้เลยสัตว์ รู้นะมึงอยู่แถวนี้
อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะเลย
ใช่แล้ว
ขึ้นฝั่งสำเร็จ
ด้วยความสำเร็จ
ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล
จ้า
มาหานะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จ้า มึงจะมาอะไรกูเนี้ย
An enemy has been defeated. ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไปยิงไป
แปลงร่างได้เลย
โอ้โหแม่งมาสาม
You have been defeated.
แม่งมาสามวะ
An ally has been defeated.
โอเคถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน แม่งมากันเยอะเหลือเกิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คลื่นเสียงหัวเราะแห่งท้องทะเล
มาเยอะชิบหาย
ดวงดาว
An ally has been defeated.
โอ้ชิบหายแล้ว
เอาเพลงนี้แล้วกัน
Your team has destroyed a tower. ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี An enemy has been defeated.
ไม่ว่าฉันจะให้ไข่มุกกับใครไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ก็จะยังส่องประกายในใจฉัน น้ำคืออาณาเขตของฉัน
แล้วเขตของกู
อย่า
มันคือที่ไหนล่ะ
เย้ขึ้นฝั่งสำเร็จ ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล
แล้วเจอกันใหม่คุณทะเลไอสัตว์เอาเลยแล้วต่อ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 เอ
Ultimate. You have defeated an enemy.
้ย กูจะแตกแล้ว เนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ฉันแปลงร่างได้เลย
ต้องการกำลังเสริม
แปลง ได้เลยสัตว์ จะแตกแล้วกู
ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล เดี๋ยวกลับมาหานะ
ไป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 
เย้ ขึ้นฝั่งสำเร็จ
ด้วยความสำเร็จ
จะเพิ่มพลังให้เธอเอง
ไปแล้ว
นะ
ไปไหนงั้นเหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอขอนะขอนะ
Been destroyed.
ไม่ไหวแล้ว
เย้ ขึ้นฝั่งสำเร็จ
เย้ ขึ้นฝั่งสำเร็จไปไหนก็ไปเฮีย
Team has destroyed a tower.
กูเงียบเลยเนี่ย กูเงียบเลยอะกูเงียบเลยอะไอ้สัส
แปลงร่างได้เลย
แปลงร่างได้เลย แปลงสิ มึงแปลงสิ
น้ำสบายกว่าเยอะเลย
Your team has destroyed a tower.
คลื่นน้ำทอแสงประกาย อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะเลย
An enemy has been defeated.
น้ำสบายกว่าเยอะเลย เฮีย
You have been defeated.
ไปกันหมด
An ally has been defeated.
ไปกัน หมดโอ้
An ally has been defeated.
ทำไมอีนี่มันไอชาลอตไม่ค่อยอันนี้เลยเลยวะ กูก็ช่วยเต็มที่เลยเนี่ย แต่เหมือนเหมือนแบบไม่ไม่ไม่ค่อยได้รวมกันเลยนะ ใช่ปะ ใช่ปะ ผมไม่ค่อยได้รวมกันอะ เอาละปั๊บปั๊บแป๊บ เจ็บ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 
Onslaught.
เสียงหัวเราะแห่งท้องทะเล
บอกเลยว่าเจ็บเจ็บเจ็บ
Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
เจ็บ
ความฝันของท้องฟ้า เอาเพลงนี้แล้วกัน
Triple kill.
เจ็บเจ็บเอาละ
เคลียร์ creep เลน Dark ที
เจ็บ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 
รอดูฉันแปลงร่างได้เลย
เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บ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 นะเจ็บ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  เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ นะเจ็บนะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เจ็บเจ็บนะเจ็บเจ็บโอ๊ยตายแล้ว อ่าสาดน้ำไปสาดไปสาด
รวมตัว
Team has destroyed a tower.
ไป สาดไป
น้ำคืออาณาเขตของฉัน
ใช่ อ่ะกันให้มา มึงจะมา
ต้องการกำลังเสริม
อะไรตอนนี้กูรู้มึงอยู่แถวนี้
มาร้องเพลงแห่งท้องทะเลด้วยกันนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ่าออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ถอยไปซะ แล้วตายไปเลยก็ได้ตายไปตายไป ตายไป
รอดูฉันแปลงร่างได้เลย
รอฉันแปลงร่างได้เลย ฮะ มึงมีปัญหาอะไรกับ พวกกูหรือเปล่าเนี่ย อ่ะมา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 โอ้โหใจเย็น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 มามา ต่ออีกต่ออีกบอกแล้วว่าต่อได้เลยต่อเวลาอีกกูต้องการต่อเวลา ให้ได้หมดไหมให้เหลือ อ่ะจัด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 ยาเข้ามานะ จัดไป ไอ้สัตว์
Shut down.
แต ก
Your team has destroyed a tower.
แตกทะ เล ทะเลคือความแตกครับผม แตกให้หมด แตกให้หมด
กันใหม่คุณทะเล
แล้วเจอกันใหม่ไปละครับ
Your team has destroyed a tower.
มาไปกลับบ้าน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 
เหรอไม่ต้องกลัวนะ
กลับบ้านล็อกเป้าหมาย
คืนที่มืดมิด
ไม่ต้องล็อก
ก็เหมือนกับบทนำของรุ่งอรุณนั่นแหละ คลื่นน้ำทอแสงประกาย
ทอแสงประกาย อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ฝั่งสำเร็จ
อะไรอะ อะไรอะ มาทำไมก่อน มาทำไมก่อนกูอยากรู้
อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะเลย
ใช่สบายกว่าเยอะเลย
ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล
เออตายห่าดิอย่างนั้นอ่ะ
หา
มึงก็ตายห่าไปก่อนดิ
An ally has been defeated.
กูก็ตายไปด้วย
ถอย
เจอกันใหม่คุณทะเล
ถอย
หานะ เย้ขึ้นฝั่งสำเร็จ
อืมตายห่า
Been defeated.
ไม่ค่อยเข้าเลย
มาเคยฝั่งแบบนี้
โอเค
An enemy has been defeated.
ภูมินี้เงียบไปหลายตาเลยทุกผู้ชม อ่ามามาอ่าอ่า โอ้เด็ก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 บักเด็กโอเค
Double kill. Ultimate.
อ้าวแตก
Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
ผมผมเงียบไปหลายรอบเลยอ่ะ
Shut down.
ผมเงียบไปหลายรอบเลยอ่ะ แม่ง แล้วแต่เลนกลางกันแหละ เอาละ อะไรเลนกลางครับผู้ชมครับ
คลื่นเสียงหัวเราะแห่งท้องทะเล
กำลังไป
ดวงดาวความฝันของท้องฟ้า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอาเพลงนี้แล้วกัน
ความฝันของมึงเพลงอะไร พีเตอร์เดิร์ด <laughs> โอเด้เพื่อนเอ๋ยคือบองเคยกันนั่นสั้นสั้นจะกับว่างได้เวลาก
อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะเลย
ว้างๆมาห้อยก้อยกัน ฟังสำเนียงเสียงเพลงหวานไอ้เหี้ยไม่น่าจะเอาอ่ะไม่น่าคงไม่มีใครเอาอ่ะ
เย้
ปะ
ขึ้นฝั่งสำเร็จ
จ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย
โจมตี Dark Slayer
อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะเลย
แน่ใจ ไม่น่าจะมีใครเอา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปไปไป
Defeated. You have defeated an enemy.
ไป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  ไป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 กูซอยกูซอยต่อซอยต่อซอยได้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 ไปต่อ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  ไปต่อไปต่อไปต่อไอสัตว์ตายยากตายเย็นจริงไอ้เหี้ย
อยากจะเชื่อ
เอาไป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  ไปไปไปเอาให้แตกแตกนี่คือจบนะจบนะจบแล้ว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 มึงจะมาทำไมอีลิงไอ้สัตว์ เคนวีไอ้เหี้ยสัตว์
ปล่อย
เก่งขนาดไหนวะไม่เก่งยังกากไอ้สัตว์ ตัวปลอมแน่ๆเหี้ยตัวปลอม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตัวจริงไม่กากงี้หรอกเคนวีอะใช่ไหม แม่งเอ้ยกว่าจะเสร็จ เฮ้ย จบแล้ว ผมเงียบไปหลายรอบไปนะ ไอ้เหี้ยหลายรอบจริงๆนะ เงียบจืดเงียบจืดเลย แม่ง เออ เขาเรียกว่าหลับแต่กลับมาได้อีกแล้ว <laughs> นะ โอเคอันนี้ที่สาม ซีนี่เซนิตปะซานิตปะ ซานิตเหรอชาชอตวะชาอตเออเซนิตโอเคซานิต โอเคกูเอซีสิบสาม ดูซะ ดูซะ ไวโอเปลี่ยนเป็น support เป็น support ได้สัส โอ้โหแล้วดูนะฮะ เป็นไง เป็นไง เพน assist สิบนี่ assist สิบสามเยอะสุดในเกม นะแต่ว่าใครตายสุดชิคเก้นชิคเก้นวี ผมว่าได้ตัวปลอมแหละ นะตัวจริงเขาไม่กะขนาดนี้หรอกใช่ไหม แต่ตัวปลอมชัวร์อยาก อยากเก่งเหมือน เหมือนเจ้าของช่องไงนะ ตามนี้ไปนะครับผมนะบอกเลยว่าเจอโลมเข้าไปไม่รอดหรอกนะ โลมเก่งที่หายทีมกู นะโอเคครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยผมนะกับ part นี้ก็ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ เฮ้ย